สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตร แยกหน่อย วันที่สี่เดือนแปดปีหกแปดนะครับผม นะไม่ได้ทำหลายวันเลยเนาะหายไปหลายวันเลยฮานอย อ่ะมาดูของวันนี้ครับผมนะวันนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะมานะทุกคน กลับมาทำนี่เข้าแน่นอน มาเริ่มจากหน่วยแรกกันเลยเป็นฮานอยกาซาด หน่วยแรกเนาะหน่วยกาซาดนะครับเด่น เด่นวันนี้ก็จะเป็นเลขสองนะทุกคนสองกับหนึ่งนะ สองกับหนึ่งนะครับก็จะมีสองศูนย์ สองเก้า สองแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งแปดนะครับกันสองห้า หนึ่งห้า สองหกแล้วก็สองเจ็ด สองแน่นอนนะ ถ้าพี่พี่ทุนเยอะนี่ รูดสองได้เลยนะ มีสองมาแน่นอนตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นนะครับก็จะมี สองศูนย์ สองเก้า สองแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับสำหรับหน่วยแรกหน่วยกาซาดก็ จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็น <coughs> หวยฮานอยพิเศษ พิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็น หกนะหกกับแปด หกกับแปดนะครับก็จะมี หกสาม หกหนึ่ง หกศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แล้วก็แปดศูนย์นะครับกันหกห้า แปดห้านะหก สี่ แล้วก็หกเจ็ดนะครับ ตัวฟันนะครับเป็นเลขหก ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมีหกสาม หกหนึ่ง หกศูนย์ แล้วก็แปดสามนะครับสำหรับนอย ที่สองนะครับนอยพิเศษ นะหกกับแปดนะ หกกับแปด ขอให้มีขอให้มาแล้วกันเนาะ ก็จบไปแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยปกติ ฮานอยปกตินะครับวันนี้เด่น วันนี้ก็จะเป็นหกกับแปด มีหกกับแปดมาแน่นอนสามนอยวันเนี้ย หกกับแปดนะครับก็จะมีหกหนึ่ง หกสาม หกเก้านะครับผม แปดหนึ่งแปดสามแล้วก็แปดเก้านะครับกันหกเจ็ด แปดเจ็ด หกสี่นะครับผมแล้วก็แปดศูนย์นะ เอาหกสี่แล้วก็แปดศูนย์ หกศูนย์นี่ตัวเดิมไม่ได้เอาไม่ได้จำ นะตัวฟันนะครับเป็นเลขหกตัวนี้ก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หกหนึ่ง หกสาม หกเก้า แล้วก็แปดสามนะครับ ตัวฟันเป็นเลขหกเนาะสำหรับ แนวทางหวยฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้วหกกับแปดเหมือนกันเลยสามน้อยวันนี้ก็หกกับแปดนี่แหละ มีมาแน่นอนวันเนี้ย ต่อไปนะครับก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย วี ไอ พี แปดกับหกนะครับก็จะมี แปดศูนย์ แปดสาม แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้านะครับผม หกศูนย์ หกสาม แล้วก็หกห้านะครับกันแปด สอง หกสอง แปดหนึ่ง แล้วก็แปดเก้านะครับน้อยนี้เน้นที่แปดนะ นอยนี้คิดว่าแปดมากกว่านะก็จะมีแปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า แล้วก็หกสามนะครับผม แปดศูนย์ แปดสาม แปดห้า หกสามเนาะสำหรับหวยฮานอยนะครับวันนี้ก็สูตรแยกหน่อยนะก็จบไปแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวเลขนะครับสามตัวเลขวันนี้ สามตัวเลขวันนี้มาแน่นอนทุกคนหก แปดแล้วก็สามนะ หก แปด สามนี่แหละนะพี่พิธันใดมีตัวเด่นอยู่แล้ว นำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับเลขแปดเลขหกแล้วก็เลขสามได้เลยนะสามน้อยพิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะ หก แปด สาม ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ